สวัสดีค่ะ คลิปนี้แต้วจะมาพูดถึงเรื่องของบททดสอบที่ต้องเจอของ Feminine แล้วก็ Masculine ค่ะ บททดสอบของ Feminine นะคะ บททดสอบของ Feminine คือการรักตัวเอง การรู้จักปกป้องตัวเอง แล้วก็ความกลัวค่ะ ต้องเล่าก่อนว่า Feminine ค่ะ เขาจะเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะร่ำรวยหรือว่าปานกลาง จะไม่ได้มีความขาดแคลนในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาสถานะทางสังคม จึงมีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะค่ะ และด้วยพลังงานของ Feminine ค่ะ เขาจะเป็นคนที่อ่อนโยน มีความเป็นแม่สูง เป็นผู้ให้ ให้ผู้อื่นจนตัวเองต้องลำบาก และก็เจอคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะ เจอคนไม่จริงใจ โดนหักหลังจากคนรัก มีความโหยหาความรัก ด้อยค่าตัวเอง Feminine ค่ะ ถ้าในเรื่องของกายภาพเนี่ย เขาจะไม่ได้ลำบากอะไรเลย แต่ถ้าภายในเขาจะขาดแคลนในเรื่องของความรัก ความอบอุ่นจากพ่อแม่ มันทำให้เขาโหยหาความรักจากภายนอกค่ะ ดังนั้น Feminine ค่ะ จะต้องเจอบททดสอบในเรื่องของการรักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง และการรับการให้ที่สมดุลค่ะ ให้ผู้อื่นได้แต่ว่าจะต้องไม่ทำให้ตัวเองลำบาก รู้จักปกป้องตัวเองจากคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์ ช่วยเหลือได้ค่ะ แต่ว่าจะต้องไม่ไปอุ้มผู้อื่นตลอดเวลา การช่วยเหลือผู้อื่นตลอดเวลามันเป็นการทำร้ายเขาทางอ้อมค่ะ ทำให้เขาไม่สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ และต้องพึ่งพาผู้อื่นอยู่เสมอ Feminine จะต้องรู้ว่าต้องให้ได้แค่ไหนค่ะ และต้องเรียนรู้เป็นผู้รับแล้วก็ผู้ให้ด้วยค่ะ มีรักไร้เงื่อนไขกับตัวเองให้ได้ รักในทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองเคยเจอแล้วก็เป็นมาก่อน ไม่ว่าตัวเองจะเป็นคนยังไง ก็รักแล้วก็เห็นค่าในตัวเองค่ะ เมื่อเรารักตัวเองได้แล้วเนี่ย เราจะเข้าใจผู้อื่นได้แล้วก็รักไร้เงื่อนไขกับผู้อื่นได้เช่นกันค่ะ รวมไปถึงคู่ Twin flame ของเราด้วย บททดสอบของ Masculine คืออัตตาอีโก้ ความหึงหวง ทางกายภาพในเรื่องของการเงิน Masculine เขาจะมีอัตตาอีโก้ค่อนข้างเยอะค่ะ ใช้ตรรกะเหตุผลเป็นหลัก เชื่อในสิ่งที่จับต้องได้เท่านั้น เขาจะใช้สมองมากกว่าหัวใจ และด้วยบทบาทที่เขาลงมาเกิดเนี่ย มันคือการเอาตัวรอดทางโลกค่ะ เขาเกิดมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ มีความขาดแคลนในเรื่องของการเงิน แล้วก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลครอบครัว เรื่องเงินจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขาค่ะ ให้เข้าใจเขาให้มากๆนะคะ เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ เขาเจออยู่ เมื่อเขาเจอในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือว่าคำว่า twin flame เนี่ย มันเป็นความเชื่อ แล้วก็มันไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้ค่ะ มันต้องใช้ความเชื่อล้วนๆ สมองและหัวใจตีกันหนักค่ะ และเขาจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานกว่าเขาจะเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณและคู่ twin flame Masculine เขาจะมีบททดสอบค่อนข้างหนักกว่า Feminine ค่ะ ปมของความหึงหวง เขาเจอคนรักหักหลังหรือว่าเคยโดนนอกใจมาก่อน ทำให้มีปมในเรื่องของความหึงหวงค่ะ เมื่อตอนที่เจอ Feminine เนี่ยรู้สึกรัก แต่ไม่มีสถานะที่ชัดเจน และด้วย Feminine เขามีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะ Masculine เขาจึงมีความหึงหวงที่รุนแรงค่ะ จนทำให้เขาทนไม่ไหว มีความกลัว มีความรู้สึกว่า Feminine เนี่ยจะมีอิทธิพลต่อตัวเองมากเกินไป มันทำให้เขาต้องเป็นฝ่ายหนีไปค่ะ หนีไปเพื่อเยียวยาตัวเอง ส่วนในเรื่องของทางกายภาพเนี่ย เมื่อเขาได้ตื่นรู้แล้วก็เข้าสู่เส้นทางแล้วเนี่ย เขาจะต้องสร้างฐานะให้มั่นคงเพื่อเป็นคนที่สามารถดูแล Feminine ได้ และก็ต้องเติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณให้เท่าเทียมกับ Feminine ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Masculine หรือว่า Feminine มีความสำคัญเท่าเทียมกัน จะแตกต่างแค่บทบาทเท่านั้นค่ะ Masculine ก็จะมีบทบาทในเรื่องของทางโลก เรื่องการพัฒนา การสร้างรายได้ ส่วน Feminine ค่ะ เขามีบทบาทในเรื่องของการช่วยคน การเยียวยาผู้คน การให้กำลังใจผู้คน สิ่งสำคัญฝั่ง Feminine จะต้องเชื่อมั่นในตัวของ Masculine ค่ะ ว่าเขาสามารถผ่านบททดสอบได้แน่นอน ถ้า Feminine ผ่านได้ Masculine เขาก็คือจิตวิญญาณดวงเดียวกับเรา เขาก็จะสามารถผ่านบททดสอบได้เช่นกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เข้ามารับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ